สจของมหาสารคามนี่นะคะเขาก็มีการรวมตัวกันเกิดขึ้นโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรารักประเทศไทย ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน มีใครบ้างรวมตัวกัน มารวมกันที่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามตรงนี้นะคะเป็นสำนักงานของคุณไพบูลย์เนี่ยก็มีทั้งนายอดิศรวัฒนบุตรประธานกลุ่ม มีนายไพบูลย์สุมนนอกสจมหาสารคามเขตหนึ่งและอดีตแกนนำคนเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดเนี่ยนะเขามารวมตัวกันเพราะตอนนี้เขามาก่อตั้งรวมตัวเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรารักประเทศไทย ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานไง
ครับ
ใส่เสื้ออะไรคุณผู้ชมดูนะคะ เป็นเสื้อสีขาวลายการ์ตูนหน้าตานั้นคือหน้าของคุณแรมโบ้อะ แรมโบ้เสกสกล
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีข้อความว่าแรมโบ้อีสานคนบ้านเฮา จัดกิจกรรมสนับสนุนแรมโบ้เพราะว่าแรมโบ้เนี่ยคุณแรมโบ้ประกาศแล้วว่าจะไปทำงานเคียงข้างกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่นะคือเอ่อกลุ่มนี้ก็บอกตรงใจมากชัดเจนมากที่คุณแรมโบ้นี่นะเอ่อไปทำงานกับรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ไปทำงานพลเอกประยุทธ์เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคุณแรมโบ้คือชัดเจนในเรื่องของการปกป้องสถาบันและสนับสนุนลุงตู่ลุงตู่อยู่ต่อแล้วก็บอกว่าพวกเราจะลงพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดเพื่อเอาชนะพรรคที่ขี้โม้ขี้คุยจะแลนสไลด์อย่าดูถูกชาวอีสานเพราะชาวอีสานอย่างพวกเราหูตาสว่างหมดแล้วขอสนับสนุนนายกที่ไม่ขี้โกงอย่างนายกลุงตู่ดีที่สุด
อืม
นี่นะคะ
เอ๊ะ
แหมเมื่อสักครู่คุณยุทธพงศ์สสมหาสารคามบอกคนอีสานเนี่ยไม่เอาลุงตู่แต่พอจับมาที่ตรงนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่ามีกลุ่มนี้
คุณดับเบิล
ที่เขารวมตัวกันแล้วเขาก็เชียร์ลุงตู่เชียร์แลมโบ้แล้วบอกไม่เอาพรรคที่ขี้โม้ขี้คุยที่บอกว่าจะแลนสไลด์เนี่ยคุณผู้ชม
เอ๊ะพรรคอะไรเอ่ย
แหม